เอาละครับ ก็ต้องกราบสวัสดีชาวไดโนเสาร์และชาวไดโนอาทิตย์ทั้งหลายด้วยนะครับ ก่อนจะไปรับชมก็ฝากคนละหนึ่งติดตามด้วยนะครับ จะเป็นกำลังใจให้คนทำจริงๆนะ จริงๆ กดไปเลย เป็นกำลังใจสุดๆ ขอบคุณมากเลยครับ วันนี้เนาะเรามาทำการ1-1กับเม็ดส้ม ซึ่งอันนี้เป็นองุ่นนะครับผม อายุเท่ากัน เป็นดีแลกเม็ดส้ม ใครสนใจก็ฝากติดตามเขาด้วยนะ ที่เขามา1-1กับผมในวันนี้ ก็กดเหมือนเดิมนะครับ กันเวทห้ามออกยกเว้นรองเท้า แล้วก็คิว5ตัวจบ แล้วก็ป้อมห้ามตี ถ้ายังไม่ฆ่านะ อย่าลืมบอกของกันตายออกได้นะ โอเค ก็อย่างที่บอกครับ <coughs> จริงๆผมก็เคยเล่นดีแลกอยู่นะ เป็นตัวที่วินสูงอยู่พอตัวนะ ID หลัก ID รอง ตัวนี้นะสำหรับผมอะมีข้อเสีย ในเมื่อเราจะ1-1กับเขาใช่ไหม เราต้องพยายามอย่าอยู่ข้างๆกำแพง เพราะว่าตัวเขาเป็นตัวที่ต้องเล่นกับกำแพงเสมอ ส่วนตัวเราเป็นตัวที่ต้องหาจังหวะแล้วเข้าไป burst ทีเดียว โดยที่เขาไม่ได้ skill เนาะ โอเค เห็นปะเขาต้องย่นระยะ เขาเล่นดีนะ เนี่ยเขาย่นระยะไปเล่น เพราะว่าตัวผมมี space ในการเล่นมากกว่า เนื่องจากอะไร เนื่องจากดีแลกเป็นตัวที่ต้องเล่นกับกำแพง และอะไรอีก skill ของผมมี mobility สูง ความเร็วเคลื่อนที่มากกว่า skill กระโดดไปมาเพิ่มความเร็วอย่าง skill 2 skill 1 ulti ก็ย่นเพิ่มระยะได้ เขาทำถูกนะในการสร้างระยะอย่างนี้ ถ้าเข้ามาตรงๆอ่ะบอกเลยว่ามวยได้เปรียบเกิน โอเคเห็นปะเขาพยายามหาจังหวะเล่นกับกำแพง เขารอให้ผมเข้า ถ้าเขากด2แล้วเราต้องยัดเนาะ ต่อได้ต่อ เทคนิคของผมก็คือต่อยคีบแล้วพุ่งต่อย เอ๊ะ ไม่โดน <laughs> เขินเลย เอาไปกิน แข้งคุณธรรม ถ้าเรากดดันเขาอย่างนี้ได้เรื่อยๆ เราก็จะได้เปรียบเนาะ เหมือนเคยนะครับ เซตไอเทมมวยที่ผมใช้เวลา1-1อะ combo ไม่ได้เลยแฮะ ฮ่าฮ่าฮ่า ก็คือเซตนี้นะครับ เซตนี้ได้ผลเสมอนะ ถ้าเรายึดติดกับกฎที่ว่าห้ามออกกันเวทเนาะ เพราะว่าอะไร ผมไม่เลือกออกอากอนี่แล้วผมมาออกอโพแทน เพราะเลือกตีป้อม และแรดเป็นตัวที่ใช้ passive โอ้โห ว่าแล้ว นี่เห็นปะ เขารอจังหวะให้ผมเข้าไปแล้วเขาจะได้ ส่ง skill combo ใส่ผมในป้อม เรียบร้อยเนาะ แต่ว่าช็อตนี้ ผมย่นระยะไง ไม่ให้เข้าไปต่อ ถ้าผมต่อหลังจากเขาแช่เสร็จอะ เขาจะ full combo ใส่ผมผลักเข้ากำแพง เขาจะ skill หนึ่งได้รัวๆเลยเนาะ ก็ถือว่าช่ำนะ ช่ำช่ำช่ำ แต่ว่าถ้าดูทางฮีโร่นะ ตัวผมได้เปรียบอะสิ นั่นแหละ <laughs> เหมือนผมว่า <laughs> เหมือนผมมาแกล้ง <laughs> จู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  <laughs> โอเค เราก็เคลียร์คีย์ไปเนาะ แต่เราก็อย่าพลาดเขาเด็ดขาดนะ ตัวมันเพียงวินาทีคุณก็จะกลายเป็น เศษอาหารได้เลย โดน burst ด้วยความเร็วแสง จุดเดิมอโพเนาะ ถ้าเรามีรองเท้ากันซีซีผมมองว่าจุดนี้เราได้เปรียบเยอะขึ้น นี่เนาะ การเตะ creep แล้วต่อยสองไป นี่ปะ ศัตรูจะไม่คาดเดาไม่ได้เนาะ อันนี้ก็สามารถใช้ในเลนได้เนาะ เวลาไปเล่นแรงอย่างเงี้ย เราทำทรง ulti นะ เฮ้ย เขาไม่แช่ว่ะ เราควรให้เขาเสียแช่ก่อนนะ เอาวะ เราติด stack แล้ว ถ้าเขา skill หนึ่งโดน skill หนึ่งเขาจะรีนะ ผมชอบ skin ของดีแลก skin นี้มากเลย ไม่มีเสียดาย
I be that young rapping dude, might just trap with you.
ถ้าเรา full combo เขาโดนอ่ะ
Coming with the thunder, baby, might just.
เขาจะกดแช่ไม่ได้เนาะ เพราะว่า ulti เราตันนานอยู่ เตะป้อมหน่อยหนึ่ง ผมเชื่อว่า เขาจะคิวผมได้ในจุดๆหนึ่ง ผมต้องห้ามพลาดเลย สำหรับรีแลกคนนี้ โอเคเขาสองแล้ว จังหวะนี้ เขาน่าจะกลางอันติ เราต้องผลักเขาออกให้ได้นะ แล้วเราก็ย่นระยะมาเล่นนอกกำแพง นอกขอบ เขาน่าจะรีแล้วเขาน่าจะมาฝืนกันโดยที่เลือดไม่เต็มนะช็อตนี้ อ้าวเลือดเต็มเฉย โอ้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 เกือบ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  เดินดีๆเดินดีๆครับเดินดีๆผมอะ พาม สองละ คูลดาวไม่รู้กี่วินะแต่ว่าน่าจะ 5-6 วิมั้ง late game ละ โอ้จังหวะนี้ผมฝืนกันไปฮะ เหมือนเขาจะเห็นผมแล้วนะ ทำทรงลีทำทรงลีเอ้ยโอ้โหรู้เยอะจัดคนนี้ ประสบการณ์จริงๆอะ หรือมองเห็นไหมเฮ้ยต่อยโดน จิตวิทยาเฮ้ยจิตวิทยาใช้ไม่ได้ โอ้ ตัวผมได้เปรียบเกินไปแฮะ <laughs> ตัวเขาถ้าเกิดว่าเล่นในโหมด 5-5 โหมดแรงอย่างเงี้ย ผมว่าเขาชนะนะ เพราะว่าในโหมด 5-5 มันมีปัจจัยหลายๆอย่าง ไม่ว่าจะเป็น Objective Keep กำแพงข้างเลน อะไรอย่างเงี้ยทำให้เขาสามารถดักพุ่มได้อะไรอย่างเงี้ยผมก็ไม่มีสเปซในการเล่น แต่ว่านี้คือกำแพงมันไม่มีเลย ถ้าสังเกตเห็นปะมันจะมีพื้นที่โล่งให้ผมเล่นตั้งแต่ตรงนี้ไปถึงตรงเนี้ย นอกจากว่าผมจะเดินชิดกำแพง หรือว่าโดนผลักเข้ากำแพง ซึ่งระยะมันก็ไกลอยู่ถ้าผมรักษาระยะได้ เขาพยายามรอให้ผมเล่นเข้าลึกเนาะ เราเป็นแรดอะ เราต้องรักษาระยะให้ดี ถ้าเราพลาดมาเราตายนะ แค่นี้แหละ เพราะว่าประสบการณ์เขาไม่ใช่น้อยๆด้วย ก็ Boomstick เข้า full damage เลย ก็ต้อง full damage อยู่แล้วมั้ง หาหอกกันเวทดีกว่า เหมือนเราต้องรอ flicker อย่างเดียวเลย การที่จะเล่น jump shot suicide shot ได้ เขาจะกดแช่ไม่ทัน จังหวะนี้เขาสองแล้วเราจ่าย damage ด้วย จุ๊บเนาะ เดี๋ยวเขาจะยิงเลเซอร์ เฮ้ย โอ้ เกือบตาย ทำทรง warp กลับ ทำทรงวาร์ป ทำทรงกลับบ้าน ทำทรงกลับบ้าน น้ำส้มกลับบ้าน เอ้ย โอ้โห โอ้โห เจอคนรู้เยอะ ตอนนี้เราจะสวน นี่ เอาหมัด เอาไปกิน โอ้ ตายจนได้ ก็เกิดเราซื้อตอน <laughs> เฮ้ย เฮ้ย อะไร อะไร องุ่น องุ่นอะไร ทำไมหนอ นี่ นี่ แล้วเราก็ซื้อก่อเกิดได้ละ จังหวะนี้ เราน่าจะโดนสวน โอเค ฮ่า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 เจ็ดโจร <laughs> ก็จบไปแล้วนะสถานการณ์ 1-1 ดีแลกเม็ดส้ม ซึ่งผมว่า 1-1 ในแบบเนี้ย ผมได้เปรียบเกินไป ตัวฮีโร่ได้เปรียบ แต่ถ้าเกิดเป็น แรงนะ ผมว่าผมน่าจะยับนะสำหรับองุ่นคนนี้ ก็ต้องขอบคุณองุ่นมากๆเลยนะครับ ที่มาเป็นแขกรับเชิญนะครับ ก็ต้องลากันไปก่อนนะครับทุกคน บ๊ายบาย